กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
สาธุ
คลิปนี้เราจะพาให้หลวงพ่อ ตุเจ้าหวัน
อืม
พระอาจารย์ไพบูลย์
อืม
เจ้าอาวาสพระธาตุ
ให้จะดี
แม่เจดีย์อำเภอ Wiang Pa Pao จังหวัด ChiangRai
ใช่ใช่
มาชมพิพิธภัณฑ์ในชั้นที่3พระอาจารย์ครับ
อืม
ถ้ามาที่นี่ต้องมาอย่างน้อยวัน
เป็นวัน
เป็นวัน
คนที่ชอบนะ
ครับ มาเพื่อที่จะเสพเพื่อจะดู
ใช่
พระอาจารย์ดูพระเครื่องแล้วได้อะไร
ตัวพระเครื่องก็อันดับแรก ก็ได้ทัศนศึกษา
ครับ
อันดับสองก็ได้ความรู้
ครับ
อันที่สามก็ได้พุทธศิลป์
พุทธศิลป์กลับไปนะครับเสร็จแล้วถ้าใครจะไปสานต่อเป็นพุทธพาณิชย์ก็เก็บตามหลวงพ่อง่ายๆเลยเพราะว่านี่เป็นต้นแบบของการเก็บพระ
อ่าอ่าอ่าใช่ ใช่
สายโดยเฉพาะ Phra Somdej สายวังนะครับ
อ่าใช่ใช่
แล้วพระครูต่างๆที่หายไปหายใจจากวงการเพราะว่าเขาหวง พระอาจารย์ต้องมาเผยแพร่ให้คนเห็นได้เห็นนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยชั้น3เป็นอะไรครับพระอาจารย์
ชั้นสามก็จะมีเก็บ ของบ้านเชียงถ้วยลายคามพระนอนสำริด
ครับ
หลักแก่นโพ และโป๊ยเซียนห้องพระโพธิสัตว์กวนอิมแกะโดยไม้ฮิโนกิ
ไม้ฮิโนกินะครับพระอาจารย์ทำไมต้องไม้ฮิโนกิ มันเป็นไม้หอมหรือไม้ศักดิ์สิทธิ์
เพราะ ไม้หอมเพราะว่าเป็นไม้ญี่ปุ่น
ครับผม นี่นะครับแต่ละชิ้นหลักแสนหลักหมื่นนะครับอ่ะพาชมเจกันใกล้ๆก่อน
อันนี้แจกันสมัยช้อง
ครับ
ของจีน
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าตัวผู้
ครับ
มีขนคอเยอะ
ครับ
อันนี้ตัวเมียเรียบ นอน
เขาเรียกว่าตะเกียงเจกันตัวผู้ตัวเมียเลย
เออแจกันตัวผู้ตัวเมีย
นี่นะครับ
อัน
อ่ะตรงนี้พิธีกรรมอะไรครับ
นี้เป็นพระปกโพกรุ อันนี้เป็นภาพศิลปินเชียงใหม่
ครับ
วาดถวายให้พิพิธภัณฑ์
เดี๋ยวผมให้พระอาจารย์รับโทรศัพท์ก่อนครับ นิมนต์ เป็นภาพกิจกรรมอะไรครับ
เป็นภาพขบวนแห่พระพุทธรูปทองคำเข้าหอปี 51วาดโดยศิลปินเชียงใหม่
ครับ ครับ ครับ
วัฒนาพัวพันธกุลเป็นผู้หญิงตอนนี้อายุ80แล้ว
ครับ 80แล้ว นี่นะ
ก็ใส่ผ้าถุงเครื่องทรงลันนาเนาะ
ครับ
นี่พระพุทธรูปนิมนต์เข้ามาประดิษฐานที่หอ
ครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเราจะลอดซุ้ม
ต่อไปนี้เราจะลอดซุ้ม
ลอดซุ้มพระ ลอดซุ้ม Phra Somdej
จะขึ้นไปโซนที่สุดท้ายแล้วชั้นที่สาม
ครับ ตึกนี้มีกี่ชั้นครับพระอาจารย์
สามชั้นชั้นล่างชั้นกลางชั้นบน
ตึก ชั้นล่างเป็นที่พักญาติโยม
อันนี้เป็นบันไดขึ้น
ครับ
จำลองมาจากบันไดเครื่องบิน
เอ้า
แต่วันไหนถ้าเครื่องบินไปจอดกลางสนามอ่ะ
ครับอันนี้จะตรงนี้ได้แนวคิดมาจากบันไดเครื่องบิน
มัน บันไดเครื่องบิน
เฮ้ย
วันที่เราไปจอดสนามเนาะ
ครับ
แล้ว
มีรถ
มัน มีรถวิ่งเอาบันไดวิ่งมาเสียบ ตัวเครื่องบินแล้วให้เราเดินลง
นี่จำลองมาจากบันไดเครื่องบินง่ายๆเลยข้างบนติดพระอะไรครับพระอาจารย์
สมเด็จ พระนางพญา
ครับ พระอาจารย์ตอนติดพระอาจารย์นอนติดเหรอครับ
เขาทำนั่งร้านขึ้นไป
ครับ กี่
อันนี้ปกโพ
ติดอยู่กี่วันครับพระอาจารย์
โอ้เป็นเดือน
นี่นะครับ
เป็นเดือน
บันไดนี้ไม้หนาประมาณสัก5 นิ้วนะครับ
3 นิ้ว
3 นิ้วนะครับ
อันนี้เป็น สมเด็จ พิมพ์พระแก้วสามฤดู
เนื้
เบญจรงค์สายรุ้ง
อเบญจเนื้อสายรุ้งนะครับ นี่
เนี่ยจะมีพระแก้วแต่ละฤดู
มาปิดไว้ให้คนเป็น พระอาจารย์เคยหลุดไหมเนี่ย
ไม่หลุดอันนี้ไม่หลุด
ไม่หลุดแน่นอนนะครับ
ผมคิดอยู่ว่าน่าจะหลุด
อันนี้ก็เป็นปกโพ
ครับผม
หลวงพ่อไปแม่สายก็ซื้อเข็มขัดที่เขาขายเส้นละ80 บาท
ครับ
มาแกะแต่ง
ครับ
เอาประคำถอดออกมาเรียง
ครับ
อันนี้จะเป็น พระล่วง
ครับ
โบราณนะเป็นพระโลหะ
ครับ
ปิดทองทับ
ครับ
ไม่ให้คนสนใจมาก
อ๋อปิดให้ดูเป็นใหม่ซะเลย
อันนี้พระทุ่งเศรษฐี
ครับ
ลีลาฝังเม็ดแก้วโบราณ
ครับผม
ประกรุ อันนี้เป็นพระกรุ อันนี้ติดพิมพ์ Phra Somdej พิมพ์ต่างๆอันนี้เป็นพิมพ์ปูไต
ครับ ครับฮะ
ครับ
นี่เป็นพิมพ์ปูไต
พิมพ์ปูไตไม่ค่อยสวยอันนี้เกศโย
ครับ
นี่เกศโย
ติดไว้ทุกส่วนเลยนะครับ
อันนี้พิมพ์ปูไต อันนี้เป็นหม้อบ้านเชียง หลักแก่นโพ
อันไหนคือหลักแก่นโพครับ
นู่นน่ะ หลักแก่นโพหลักเหมือนั
หล กแก่นโพคือหลักอะไรครับเดี๋ยวพระอาจารย์
หลักไม้ที่เขาสลักออกมาเหมือนเจดีย์พุทธคยา
นี่นะครับ พระอาจารย์หลักแก่นโพมาจากที่ทางไหนบ้าง
อันนี้เขาอยู่ในเจดีย์เก่า
ครับ
แล้วเขาขุดได้มาเขาก็มาให้
แกะจากไม้อะไรครับ
ไม้เกล็ดไม้โพยล่ะ
แกะหลักแก่นโพนะครับ คนไม่รู้จัก
ชั้นในก็เป็นพระเครื่อง
ข้างในก็เป็น
ผ้าใหม่อันนี้ผ้าใหม่เอามาประดับ
ครับผม นี่เป็นหลักแก่นโพทั้งหมดเลยนะครับ
แขนโพอันนั้นแหละใบโพ
เดี๋ยวเราจะมาดูมาไขความลับ
อันนี้เป็นถ้วยลายคามเวียงกาหลง
นี่เวียงกาหลงนะ
บ้านเราเนี่ย
ครับ
มีลายผักชีลายหวีกล้วย ลายกาลายดอกมะเขือ
ครับ นี่หลักแก่นโพหมดเลย
อันนี้ลายโพหมด อันนี้เป็นแท่นพระแบบบูชาในบ้านของคนพม่า
ครับผม อันนู้นนะครับเป็นแท่นพระบูชา
ศิลปะของคนพม่าอันนี้พระทรงเครื่องล้านนา
อันนี้ ครับอาจารย์พระอาจารย์หลักแก่นโพนี้ เอามาจากไหนครับ
อันนี้โยมเขาก็ถวายมา
ครับผม นี่นะครับมีการจำ
อันนี้นวโกฏ
ครับ
นี่นวโกฏ
พระเศรษฐีนวโกฏนะครับ
อันนี้สมเด็จ อันนี้พระเสตังคมณี ลำพูน
พระเสตังคมณีลำพูนนะครับ
เสตังคมณี อันนี้พระรอด
ครับ
อันนี้ หลวงปู่แก้ววัดเขาวัน
พระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัน
เนี่ยคนมันพยายามจะแกะเหมือนกันแต่มันแกะไม่ได้
คนพยายามว่าแกะนะครับมีกล้องนะครับในนี้
อันนี้พระรอดนั่งบัลลังก์แก้ว
ครับผม
นี่ปกโพอันนี้พระเสตังคมณีโดนแกะเหมือนกันหักไป
ครับ แกะนะชำรุดทันทีนะครับ
งัดหักเลย
ครับผม
อยากได้แต่ไม่ไปท่านไม่ไป
ครับ
อันนี้บรรจุ ปฏิทะรอยพระพุทธบาทเป็นบล็อกแก้วโบราณ ที่เขาได้มาจากฝั่งชายแดนพม่ากับอินเดีย
พระอาจารย์ครับเดี๋ยวก่อนอันนี้จำลองตรงหลังคานี้สร้างเป็นอะไรทรงพม่า
จ้างเป็นมณฑปครอบรอยพระบาท
มณฑปนี้จำลองมาจาก
พม่า
พม่า อ้าวรอยพระบาทตรงนี้มีความสำคัญยังไงครับพระอาจารย์
คือ คนที่เขาไปได้มาเนี่ยเขาไปได้ในถ้ำ
ครับ
ชายแดนอินเดียกับพม่า
ครับ
แล้วเขาก็
มีพญานาคแกะมาอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว
มีอันนี้เรามาแต่งใหม่เหลือของเก่าไว้ให้เห็นอยู่ตรง
ครับผม นี่นะครับรอยพระบาท
อันนี้ มีมงคล108มีจับอยู่นี่
แกะจากอะไรครับพระอาจารย์
รอเป็นบล็อกแก้วอะ
อ๋อบล็อกแก้ว
บล็อกแก้วมี13ชิ้นนั่น
อ๋อ นี่นะครับ
นี่ภูเขาเงินภูเขาทอง
ความพิเศษก็คือหล่อจากเป็นบล็อกแก้ว
บล็อกแก้วมีสังมีอะไรมงคลปราสาทเงินปราสาททองอยู่นี่หมด
อ๋อ คนที่
อันนี้คงจะเป็นคหบดี
มีบุญ ถึงทำได้
คิดสร้างถวายพระพุทธองค์
ครับ นี่นะครับถ้าอยู่ที่คนไม่ศึกษาก็ไม่รู้
อันนี้หลวงพ่อก็เลยออกเสร็จตู้เพื่อคนขึ้นมาเขามีจิตศรัทธาก็ทำตามกำลังวันเกิดเดือนปีเดือนเกิด
ครับ ครับผมตู้บริจาคที่นี่มีไม่กี่ใบเองนะครับมีเพราะว่าใช้กิจกรรมพระพุทธศาสนาทั้งวัด
ใช่
พระอาจารย์ครับค่าน้ำค่าไฟที่นี่เท่าไหร่ครับต่อเดือน
30,000 กว่าบาทต่อเดือน
30,000 ต่อบาทต่อเดือน นี่ครับรอยพระพุทธบาทบล็อกแก้ว
เนี่ย1 2 3 4 5 10 13 ชิ้นพระบาทขวา
ครับผมพระบาทขวา
พระบาทขวาอันนี้ก็พุทธชินราชขุนแผน
ครับ
พระยศขุนพลอยู่ด้วยกันนี่แหละ
ครับ
อันนี้ก็ตรงนี้ก็จะ ปิดพระนะโยมเนี่ยพระสาม
พระสาม
เนื้อโลหะอันนี้ไม่มีเม็ดแก้ว อันนี้มีเม็ดแก้ว
นี่นะครับ
อันนี้หลวงพ่อเป็นคนคิดแบบขึ้นเอง
ครับ
อันนั้นนะ สมเด็จเนื้อกระปังหาแดง
อ๋อนี่นะ นี่นะครับสมเด็จเนื้อกาลปังหานะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ
เนื้อกระปังหาสีแดง
ครับต้องเป็นชิ้นใหญ่แน่สมัยก่อนผมว่าคงหาง่าย เดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วนะครับสมเด็จเนื้อกาลปังหา นี่นะครับ
ด้านหลังนี่ผิวมะลิผิวก้านมะลิ
นี่โอ้ย
สมเด็จผิวก้านมะลิ
สีก้านมะลิ นี่นะครับพระอาจารย์ Phra Somdej ชุดนี้ใครถวายมา
อันนี้มีทหารเอก
นี่
ชราภาพแล้ว
ครับผมนี่นะครับ
อันนี้เป็นสมเด็จจิรดาสองผัน
พระพิมพ์จิรดา
พระพิมพ์จิรดานี่
ครับผม
อันนั้นเป็นหลักกันโอ้อันนี้ยังไม่ได้จัดของ
ครับ
เนี่ยอันเนี้ย เลือกกระมังหา อันนี้เป็นพิมพ์ตุ๊กตา
ครับผม พระสมเด็จพิมพ์ตุ๊กตา
สมเด็จพิมพ์ ตุ๊กตา
เขาคงมีชื่อของเขาแหละครับแต่เรามาเรียกตอนนี้
ใช่อันนี้เกศโย
ครับผม
อันนี้ นางพญาอยู่ข้างหลัง
ครับ
พระแก้วสามฤดูป่าหน้า
ครับ
เขาเรียกว่าสมเด็จแหวงม่าน
สมเด็จแหวกม่าน
2410
2410
มีพระแก้วสามฤดูป่าหน้า
ครับ
อันนี้เป็นพระเนื้อโลหะ
พระอาจารย์ห้องนี้เป็นห้องอะไรครับ
อันนี้เป็นห้องจีนๆหน่อยทางฝั่งโน้นโปยเซียน
ครับ
อันนี้เจ้าแม่กวนอิมแกะด้วยไม้ฮิโนกิฝั่งนี่เป็นซิ่วฮกลกซิ่ว เนี่ยโปยเซียน ตั้งแต่หลีที่กล้วยหั่นจงหรี จางกว่าเหล่าลือทงปิง เหอเซียนกลัว หันใส่เหอ
ครับ
แต่ละองค์ก็มี ปฏิมีเขาเรียกมีคุณวิเศษ
คุณ อันนี้เป็นประวัติศาสตร์พันปีนะครับเขาถึงได้สร้างมา
ใช่อันนี้ซิ่ว
ครับ
ทางนี้เป็นซิ่ว
ครับ
อันนี้เจ้าแม่กวนอิมแกะด้วยไม้ฮิโนกิ 350,000นะองค์เดียวนะ
องค์หนึ่ง 350,000
ใช้เวลาแกะ1 ปี
พระอาจารย์สั่งมาจากไหนครับ
ใช้ประการฝาง
ชัยปราการฝาง นี่นะครับ อ๋อนี่นะครับ เดี๋ยวผมไปเจอพระพุทธรูปนอน ปางสายญาติอยู่ข้างนู่นเป็นน้ำมะเป็นอะไรเดี๋ยวพระอาจารย์
ตรงนั้นที่ชมวิวสวย
เดี๋ยวเราพามาดูจุดชมวิวของวัด
พระนอนสำริด
พระนอนนี่มาจากไหนครับพระอาจารย์
คหบดีท่านหนึ่งถวายให้วัด
นี่นะครับ พระนอนเนื้อสำริด
นะ เชียงแสนผสมสุโขทัยแล้ว
เป็นเชียงแสนผสมสุโข
800 กว่าปีแล้วนะโยม
อันนี้800กว่าปี ก่อนที่จะมีประเทศไทยนะครับ พระอาจารย์เขามาถวายเต็มองค์
พอมาต่อฐานขึ้นอีก
มาต่อฐานขึ้นอีกนะครับ
อันนี้ก็ประดับด้วยพระเครื่อง
ครับ พระอาจารย์อันนี้ผิวเดิม
นี่เป็น อันผ่าฐานทองเหลืองแค่นี้ อันนี้เป็นฐานไม้
อ๋อหนักไหมครับองค์นี้
โอ้หนัก
หนัก
10 คนยังยกไม่ไหว
10เป็นเนื้อตัน
สำริด
สำริดตันนะครับ
ไม่กวง
กลวง
พระสายญาติ
ครับผม
สี่ห้า
พระสายญาติ
นี่นะครับ
อายุเท่าไหร่นะคุณพ่อแปด
800กว่าปี
800 กว่าปีแล้วอันนี้เป็นพระกรุ เป็นเนื้อโลหะยอดขุนโพน
ครับ
แล้วมีพระถ้ำเสือเขาดีสลัก
ครับ นี่นะครับ
นั่นน่ะเขตวัดหลวงพ่อทะลุคูบานู้นนั่น อยู่ตรงโน้นอีก80 กว่าไร่
พระอาจารย์ครับวิวตรงนี้ที่มองเห็นจากหน้าต่างเป็นอะไรบ้างครับพระอาจารย์อธิบายหน่อย
เป็น อันนี้เลยจากดอยนางแก้วมาเป็นตำบลแม่เจดีย์ใหม่
ครับ
อันนี้เป็นตำบลแม่เจดีย์ใหม่
ครับ
อันนี้แม่ขจาน
ครับ
Wiang Pa Pao Wiang Pa Pao เลยไปอีก
หลังเทือก
เวียงป่าเป้านี่มี7 ตำบล
เขาเป็นอะไรครับ
พะเยา
ละ
ลำปางวังเหนือแล้ว
อ๋อหลังเทือกเขานี่เป็นภาค
ทางวังเหนือ
ทางใต้ของจังหวัดเชียงราย
ใช่
ครับผม นี่ครับ
ถนนที่รถวิ่งอยู่นะ
ครับ
เชียงใหม่เชียงราย
เชียงใหม่เชียงราย
4 เลน 4 เลน
วิ่งสะดวกสบายนะครับ
ใครจะมาก็ง่าย
พระอาจารย์ครับแถวนี้เขาทำมาหากินอะไรกันครับ
ทำไร่ทำสวนเป็นหลักคนค้าขายก็มีน้อยข้าราชการก็มีน้อย
ทำไร่ทำสวนทำนา
ปลูกถั่วและปลูกข้าวโพดหวาน
ครับ
แล้วก็ ปลูกมันฝรั่ง
ครับผม นี่นะครับ
ของที่หลวงพ่อมีพระนอนตาหวานอยู่ข้างล่าง19 เมตร
พระนอนตาหวานจำลองมาจากพม่า
ประมาณ
คนไทยไม่ต้องไป
องค์พระเสร็จแล้ว
องค์พระเสร็จแล้ว
วิหารยังไม่เสร็จ
ตาหวานสมชื่อไหมครับพระอาจารย์
รอ หวานมากๆเลย
เดี๋ยวเราจะไปตักบาตรเทโวกันที่นั่น
แล้วก็จะได้ไปดู
พระอาจารย์ครับชื่อวัดเดียวกันไหมครับ
บ้านชุ่มเมืองเย็นตรงนั้นเรียกบ้านชุ่มเมืองเย็น
ตรงเรียกบ้านชุ่มเมืองเย็นนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ครับพระอาจารย์แสดงธรรมง่ายๆให้ฟังนิดหนึ่งครับ หน้าพระนอนนี่เลยครับพระอาจารย์ แสดงธรรมหน้าพระนอนนี่เลยครับ
แสดงคำสั้นๆ
ใช่
นิมนต์ครับ วัดก่อนจบคลิปนี้นะครับเราจะมาฟังธรรมะสั้นๆจากตุ๊เจ้าหวันพระอาจารย์ไพบูลย์นะครับว่า
ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย คนไทยเนี่ยเป็นคนมีบุญ เพราะบรรพบุรุษเราเลือกศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ ในทะเบียนบ้านเราก็เป็นทะเบียนพุทธแต่บางคนก็ไม่ไปวัดสักทีก็เป็นพุทธอยู่ แต่นั่นน่ะ อาตมาภาพก็อยากจะฝากกับท่านสาธุชนในเมืองไทยทั้งหลายว่า บรรพบุรุษสอนให้พึ่งตนเองถ้าภาษาของพระพุทธเจ้าอัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน พอมายุคหลังเนี่ยสื่อมันแรงมันเลยจูงสมองคนไปพึ่งคนอื่น ทำไมเราไม่คิดพึ่งตนเองน้ำดีดินดีป่าดีอากาศก็ดีหลวงพ่อไปสิงคโปร์เนี่ยนะ นั่งรถจากหัวเมืองที่แดนมาเลเซียนะ ไปถึงสิ้นเขตของสิงคโปร์45 นาทีจบประเทศเขาแล้ว
ครับ
ดังนั้นเราดูเมืองไทยดิจากเหนือไปใต้เนี่ยนั่งรถไปคืนเป็นวันเนาะ
ครับ
ภาคเหนือจรดใต้เนี่ย ป่าเขาลำเนาไพรดินน้ำอากาศผู้คนก็ใจดีไม่โหดเหี้ยม มีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ ศาสนาพุทธศาสดาเราสอนให้คนมีพรหมวิหารเป็นหลักใจ เป็นธรรมพระพุทธเจ้าเอาธรรมะของพระพรหมมาบอกให้พุทธศาสนิกชนเก็บไว้ในใจนะก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา และสอนคนไทยให้เป็นคนพึ่งตนเอง เป็นสัส่วนใหญ่ ถ้าเราเอาจิตไปฝากแล้วไว้หวังพึ่งแต่คนอื่นเราจะกลายเป็นคนอ่อนแอ ทั้งที่อยู่ในภูมิประเทศอันสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคนไทยเวลานี้การศึกษาก็เจริญรุ่งเรืองแล้ว แต่อยากจะฝากกับคนรุ่นหลังว่า บรรพบุรุษไทยเราเนี่ยได้เลือกเอาผืนแผ่นดินเนี่ยรองรับพระพุทธศาสนามีทั้งทะเลมีทั้ง ภูเขามีทั้งแม่น้ำอะไรก็สมบูรณ์หมด และแต่ละท้องถิ่นก็มีวัดวาอาราม แต่ท่านทั้งหลายอย่าไปปักใจ การกระทำผิดหรือการผิดพลาดทางระเบียบวินัยของสงฆ์เนี่ย ถ้าท่านทั้งหลาย ได้อ่านพระไตรปิฎก ศีลของพระ227ข้อเนี่ยก็คือ ปุถุชนที่เข้ามาบวชในศาสนากระทำผิดกันหมด บันถึงบัญญัติขึ้นมา พระสงฆ์มี227ข้อ แม่ชีหรือภิกษุณีเนี่ย พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ตั้ง311ข้อมากกว่าพระ ดังนั้นเนี่ยเมืองไทยเราทุกวันเนี่ย พออะไรมันเกิดขึ้น เราก็ต้องใช้สติปัญญาทำจิตให้นิ่งก็ดูต้นตอ ของคนที่จะมาบวชหรือคนเข้ามาบวช ว่าเขาตั้งใจไว้เพื่ออะไร นะ ถ้าเราไปตั้งใจไว้เพื่ออามิส มันก็จะไปติดอามิสธรรมะก็จะไม่เข้ามาขู่ใจคน แต่ถ้าเรามีธรรมะไว้ก่อนสิ่งทั้งหลายที่เข้ามาในหัวใจของพระเนี่ย ตื่นเช้ามาก็ปฏิสังขายโยพิจารณา ยถาปัจจยังก่อนรับ ก่อนบริโภค ดังนั้น ค่า อันไหน ที่เป็นส่วนตัวของพระสงฆ์เนาะ ก็เป็นส่วนตัว อันไหนที่มันเป็นส่วนที่เขาทนุบำรุงพุทธศาสนา ก็อย่าได้มาบวกเข้าไปเป็นส่วนตัวไม่ได้เพราะมันเดือดร้อนนะดังนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายคนไทยเนี่ย ความปักใจนับถือศรัทธาในพุทธศาสนาเนี่ยพอข่าวอะไรขึ้นมาเนี่ย ทุกคนก็ พูดง่ายๆเนาะหดหู่เศร้าหมองสลดใจ เสื่อมไปพักหนึ่ง นะพอนานๆเข้า ก็มา ชื่นชมรื่นเริงในการให้ทานรักษาศีลภาวนาบริจาคทำบุญสร้างบ้านสร้างเมืองโยมดูกฐินในวัดบ้านนอกเนี่ยถ้าไม่มีมาจากกรุงเทพในบ้านนอกจะเอาเงินที่ไหนมาเป็นล้าน ก็มาจากญาติโยมสาธุชนเจ้าของห้างร้านบริษัทกิจกรรมต่างๆทั้งนั้น ของหลวงพ่อเนี่ย CP เจริญโภคภัณฑ์เนี่ยลูกสาวคนเล็กเนี่ยพิพิธภัณฑ์หลังนี้เขามาให้หลวงพ่อตั้ง1.3 ล้าน เถ้าแก่สิงคโปร์โรงงานถลุงเหล็กให้มา2 ล้านนะ
ครับ
คนยิ่งคนสิงคโปร์คนมาเลเซียคนไต้หวันคนจีนเดี๋ยวนี้ก็นับถือศาสนา เพราะคนเรานี่กินอย่างเดียวท้องแตก กินแล้วมันต้องไม่รู้จักระบายออกแต่การที่จะระบายออกนี่ต้องใช้เป็นสัมมาทิฏฐิ ไปดูว่าตรงไหนควรทำบุญตรงไหนควรยับยั้งใจไว้หน่อย การทำบุญนี่อย่าไปทำตามเขาโฆษณาชวนเชื่อต้องทำด้วยสติปัญญาความมั่นใจความเชื่อมั่นตามหลักของที่ออกจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้า ดังนั้นมันจะทำให้ฐานพุทธศาสนาในเมืองไทยแน่นหนา นะ หลวงพ่อพุทธทาสท่านบอกไว้แล้วว่า ชาวนาเขาทำนาเขาใส่บาตรเขามีความสุข เพราะข้าวนะเขาได้จากการทำนา ได้เป็นเม็ดเป็นแกะมาแล้วก็มาหุงมาหา วันหนึ่งเขามีเวลาเขาก็ตักข้าวที่เขาทำนามาเนี่ยใส่บาตรเขาจะภูมิใจ แต่ถ้าเราได้มาโดยความไม่สุจริตธรรมไปชอบไปโกงไปเบียดไปบัง มาเนี่ยถึงคุณจะทำข้าวเป็นร้อยเกวียนก็ ไม่ภูมิใจดังนั้นขอให้คนไทยทุกคนจงรักพระศาสนารักแผ่นดินรักพระมหากษัตริย์ เนี่ยคำพูดขององค์พระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันเนี่ย มีอยู่ในรายการ TikTok อันหนึ่งที่เด็กหญิงชาวม้ง ที่เพชรบูรณ์ พระมหากษัตริย์ท่านเสด็จกับราชินี อีหนูคนนั้นมันเรียนม.4 เขาก็ยื่นไมค์ให้มันถาม พระมหากษัตริย์ ว่าพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่10เนี่ยท่านไม่ค่อยชอบชาวเขาท่านจะไล่ชาวเขา แล้วพวกหนูอ่ะ จะไปอยู่ที่ไหน ทุกวันนี้พวกหนูได้อยู่ดีกินดีมีการศึกษา หนูก็ไม่รู้จะไปกราบขอบพระคุณเจ้าฟ้าเจ้าเมืองที่ไหน พระมหากษัตริย์นั้นบอก เราเป็น พระมหากษัตริย์เป็นเจ้าของแผ่นดินเราก็รักทุกคนที่อยู่ใต้บริสุทธิ์บรมโพธิสมภาร ขอให้พวกคุณอย่าทำผิดกฎหมายอย่าทำผิดศีลธรรม อยู่ที่ไหนจงรักกันสงเคราะห์กันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันอะไรนิดอะไรหน่อยก็ให้อภัย อย่าถือโทษโทสะโกรธกันเนาะนี่คือเมืองไทยนะโยมดูที่เมืองไทยอะสึนามิข้าวก็ดีน้ำท่วมเมือง สถานีโทรทัศน์ก็จัดรายการ นายกร้องเพลงคนเดียวเพลงเดียวได้3 ล้านประเทศอื่นก็ไม่มีเดี๋ยวนี้โยมไปดูอิสราเอลเลย ที่มันกำลังรบกัน
ครับ
ขนอาวุธและฆ่าคนบริสุทธิ์กันเป็นพันๆเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยแล้วโยมเห็นภาพอย่างเงี้ย อาตมาว่าอย่าไปปรารถนา
ขอเกิดอยู่เมืองไทยพอ ครับ
เข้ามาเกิดในประเทศไทยเราอยู่เมืองไทยเนี่ยมีความสุขปลูกพริกก็ได้กินพริกปลูกข้าวก็ได้กินข้าวปลูกผลไม้รากไม้อากาศให้ทุกภาค แต่คนไทยอย่าไปหลงสื่อ อย่าไปหลงไอ้พวกไอ้มิตรทุจริตมิจฉาชีพจูงความคิดนี่ไม่ได้ เราเป็นคนไทยหลวงพ่อก็ขอฝากให้คนไทยทุกคนจงรักแผ่นดินรักศาสนารักพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์องค์เดียวท่านจะไปแจกให้เราหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้ แต่เนี่ยคนไทยที่ไปทำงานอยู่ในอิสราเอลยังเอาเครื่องบินพระที่นั่งไปรับมาเนี่ย นะ เราจะไปหาที่ไหนอีกขอเจริญพรฝากไว้กับสาธุชนทั้งหลายสำหรับวัดอาตมานี่มีพุทธศาสนารักษาสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมประเพณีอยู่ข้าท่านทั้งหลายมีโอกาสก็เชิญมาแวะชมได้
กราบนมัสการครับ
ขอเจริญพร